สวัสดีค่ะ ปรางค์ทิพย์อำนวยค่ะ พยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลแพทย์รังสิต2นะคะ แม้ว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปแรกนะคะที่เราได้พบกัน แต่ทุกๆคนนะคะจะได้รับสาระดีๆ และความรู้จากคลิปนี้อย่างแน่นอนค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ปรางค์ทิพย์นะคะจะพาสาวๆทุกๆท่านนะคะ ไปไขกระจ่างเรื่องลับๆที่ไม่ลับกันนะคะ นั่นก็คือการศัลยกรรมจุดซ่อนเร้นของสาวๆทุกคนค่ะ หรือที่เรียกว่าการตกแต่งน้องสาวของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับสาระดีๆเหล่านี้ได้เลยค่ะ ค่ะ ปรางค์ทิพย์นะคะจะพาไปพบกับคุณหมอวิทัศนาเขตกลางนะคะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมจุดซ่อนเร้นค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอให้คุณหมอนะคะ แนะนำตัวให้กับสาวๆทุกคนได้รู้จักค่ะ
สวัสดีค่ะ หมอวิทัศนาค่ะ หมอเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางสูตินรีเวชนะคะ ปัจจุบันทำงานที่ศูนย์จุดซ่อนเร้นโรงพยาบาลแพทย์รังสิตค่ะ ก่อนหน้านี้หมอได้มีโอกาสทำงานที่โรงพยาบาลที่ให้บริการเกี่ยวกับศัลยกรรมตกแต่งมาเป็นเวลากว่า 23 ปี ได้มีโอกาสผ่าตัดเกี่ยวกับศัลยกรรมจุดซ่อนเร้นมากว่า 11,000 หัตถการ จากประสบการณ์ของหมอ หมอคิดว่าคุณผู้หญิงที่มีปัญหาเกี่ยวกับจุดซ่อนเร้นเข้ามาปรึกษาหมอได้ หมอคิดว่าหมอคงจะช่วยแก้ปัญหาให้คุณผู้หญิงได้ไม่มากก็น้อย คุณผู้หญิงท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของจุดซ่อนเร้น หรือต้องการผ่าตัดเกี่ยวกับศัลยกรรมจุดซ่อนเร้น ก็สามารถเข้ามาปรึกษา หรือว่าถ้ายังไม่พร้อมที่จะปรึกษาก็ติดต่อมาจากช่องทางด้านล่างที่ขึ้นไว้นะคะ
คุณหมอนะคะก็เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์มากจริงๆค่ะ จากปัญหาของผู้หญิงที่เกิดขึ้นนะคะ ที่เป็นเรื่องของเลเบียหรือว่าแคมเล็กที่ยื่นย้วยออกมาเนี่ย มันมีสาเหตุมาจากอะไรได้บ้างคะคุณหมอ
สาเหตุของแคมเล็กหรือว่าที่เขาเรียกว่าเลเบียนะคะที่ยื่นเนี่ยก็มีสาเหตุมาจากหลายสาเหตุนะคะอันแรกก็จะเป็นเรื่องของพันธุกรรม เพราะส่วนใหญ่เนี่ยมักจะได้ประวัติว่าคุณแม่ก็เป็นหรือว่าญาติในครอบครัวเป็น แต่ในบางรายก็อาจจะไม่มีประวัติในเรื่องนี้ ซึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะรับยีนมาจากฝั่งของคุณพ่อนะคะแต่ว่าเท่าที่เราซักประวัติก็จะเป็นเรื่องของพันธุกรรมส่วนหนึ่งอันที่สองก็จะเป็นเรื่องของเกิดจากการดึงรั้งบริเวณดังกล่าวบ่อยๆ เช่นเราเคยซักประวัติเนี่ยน้องบอกว่าน้องตอนเป็นเด็กๆชอบดึงแคมเล่นอะไรเงี้ยดึงมันก็อาจจะทำมีส่วนให้ ส่งผลให้แคมเล็กเนี่ย มันยาวยื่นยาวออกมาได้ อันที่สามก็ในคนอ้วนที่น้ำหนักตัวเยอะๆแล้วก็ลดน้ำหนักตัวเร็วๆ แล้วส่วนของไขมันนี่มันจะออกไปจากส่วนแคมเช่นกัน เพราะฉะนั้นก็จะเหลือแต่ผิวหนังที่มันเหี่ยวมันย้วย ก็จะทำให้เขาไม่ค่อยสุขสบาย แล้วก็ เวลาทำกิจกรรมต่างๆ เกิดอาการระคายเคือง ก็จะ ต้องการผ่าตัดก็จะเข้ามาปรึกษา อายุที่มากขึ้น รวมทั้งในคนที่คลอดบุตร เนื่องจากการคลอดบุตรมันมีการขยายของปากช่องคลอด คือก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่รู้สึกว่าโอเค เลเบียมันยื่นเพราะว่าปากช่องคลอดยังปิดอยู่เลเบียที่มันถึงถ้าไม่ใหญ่จนเกินไปนักมันก็จะเกาะกันอยู่ตรงกลางแต่ถ้าปากทางของช่องคลอดเปิด หรือขยายเนี่ย เลเบียมันก็จะแผ่ทำให้รู้สึกว่าเลเบียมันใหญ่ขึ้นหรือว่าย้วยทำให้คนไข้เขาไม่สบายตัวมีอาการระคายเคือง แล้วก็รู้สึกอายในการมีเพศสัมพันธ์เขาก็จะเข้ามาปรึกษา
ก็เกิดจากหลายสาเหตุเช่นกันนะคะคุณหมอ
ค่ะ ค่ะ
จากสาเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ เชื่อเหลือเกินว่าสาวๆจะต้องไม่มั่นใจในตัวเองแน่นอน เราจะมีวิธีการรักษาได้อย่างไรคะ เพราะจุดนั้นน่ะมันเป็นจุดที่บอบบางและอ่อนโยนมากสำหรับสาวๆ มันจะน่ากลัวมากไหมคะคุณหมอ
เดี๋ยวมาเริ่มคำถามข้อที่1นะคะเรื่องวิธีการรักษาก็คือการผ่าตัดตกแต่ง แคมเล็กหรือว่าการผ่าตัดตกแต่งเลเบียซึ่งการผ่าตัดก็จะมีการใช้ อุปกรณ์แตกต่างกันออกไปบางที่ก็จะใช้มีดหรือกรรไกร หรือบางที่ก็จะมีการนำเลเซอร์มาช่วยในการผ่าตัดซึ่งในการผ่าตัดเนี่ยคนไข้จะต้องเข้ามาปรึกษาหมอก่อนนะคะเพื่อตรวจแล้วก็ประเมินเรื่องค่าใช้จ่ายซึ่งถ้าไม่สะดวกเราทางเรานี้ก็สามารถประเมินจากรูปภาพได้คร่าวๆนะคะทางคนไข้ที่อยู่ต่างจังหวัด ตามช่องทางที่แจ้งไว้ข้างล่างนะคะ วันนัดผ่าตัดคนไข้ต้องงดน้ำงดอาหารอย่างน้อย 6-8 ชั่วโมง เพื่อป้องกันการสำลักในระหว่างทำผ่าตัดเราจะมีการให้ยานอนหลับโดยวิสัญญีแพทย์ร่วมกับการฉีดยาชา เพราะว่าบริเวณนี้เป็นจุดที่ค่อนข้างจะเจ็บมากแล้วก็ค่อนข้างเซนซิทีฟเวลาผ่าตัดเนี่ยมันต้องขึ้นขาหยั่งเพราะฉะนั้นบางคนคนไข้บางคนบอกว่าทำแบบฉีดยาชาทำมันก็จะเมื่อยมากเพราะอย่างที่เราทำผ่าตัดของหมอทำเนี่ยหมอจะทำงานค่อนข้างละเอียดเพราะฉะนั้นอาจจะใช้เวลาผ่าตัดค่อนข้างนาน เพราะฉะนั้นจึงต้องอาศัยว่าต้องมีวิสัญญีช่วยให้ยานอนหลับใช้เวลาทำผ่าตัดประมาณ 1-3 ชั่วโมงขึ้นกับขนาดและความยากง่ายในกรณีที่แคมมันมีขนาดใหญ่หรือมีชั้นซ้อนหรือมีรูปทรงที่ไม่เหมือนกันทั้งสองข้างเนี่ยเราก็จะใช้เวลาทำนานมากกว่าปกติใช้เวลานานนิดนึงหลังจากผ่าตัดเสร็จก็จะเย็บด้วยไหมที่ละลายหลังจากนั้นพอผ่าตัดเสร็จก็จะส่งไป สังเกตอาการที่ห้องพักฟื้นประมาณ 1-2 ชั่วโมงคนไข้ก็จะสามารถกลับบ้านได้พร้อมกับเราจะส่งคำแนะนำในการปฏิบัติตัวหลังผ่าตัดให้คนไข้ เดี๋ยวคำถามที่2นะคะเรื่องว่าน่ากลัวไหมก็ไม่น่ากลัวค่ะถ้าเรามีการศึกษา3ข้อนี้ก่อนที่จะเข้ารับการผ่าตัดอันแรกก็คือหมอที่ให้บริการผ่าตัดของเราเนี่ยมีประสบการณ์ทางด้านศัลยกรรมจุดซ่อนเร้นโดยตรงหรือไม่มีประวัติการทำงานในด้านนี้มานานยาวนานขนาดไหน นะซึ่งอาจจะขอดูผลงานของคุณหมอ แล้วก็คุณหมอสามารถตอบคำถามทุกอย่างของเราได้ชัดเจนหรือไม่ในเรื่องของการผ่าตัดอันที่2ก็คือสถานที่ให้บริการนั้นไม่ว่าจะเป็นคลินิกหรือโรงพยาบาลก็ตาม นะมีวิสัญญีแพทย์หรือวิสัญญีพยาบาลดูแลเราในระหว่างผ่าตัดทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยของเราในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน ก็จะได้มีการ ช่วยเหลือโดยทีมแพทย์นะสุดท้ายก็คือเรื่องของมีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาช่วยในการผ่าตัด เช่นการใช้เลเซอร์ เพราะว่าเลเซอร์จะลดการเสียเลือด แล้วก็ลดการทำลายเนื้อเยื่อ ควบคุมความลึกของแผลผ่าตัดได้ เมื่อคนไข้เสียเลือดน้อยแผลบอบช้ำน้อยคนไข้ก็จะฟื้นตัวเร็ว เพราะฉะนั้นก็ให้คำนึงถึง3สิ่งนี้ค่ะ
หลังจากที่ฟังกับคุณหมอแล้วนะคะทั้งวิธีการรักษาแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
การใช้เทคโนโลยีที่มาใช้เกี่ยวกับเลเซอร์เนาะมันจะลดความน่ากลัวลงได้อย่างมากเลย คำถามของสาวๆต้องมีอีกแน่นอนค่ะว่าหลังจากที่คุณหมอรักษาด้วยวิธีการเหล่านี้แล้วอะค่ะ สาวๆยังจะมีอารมณ์ทางเพศเหมือนเดิมอยู่ไหมคะ
สำหรับคุณผู้หญิงแล้ว ความสุขในการมีเพศสัมพันธ์ จะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะคะอย่างแรกอาจจะส่วนของคู่สมรส แต่ส่วนของตัวคนไข้เองก็จะอยู่ที่จุด สำคัญ2จุดก็คือจุดคลิตอริสและก็ G-spot แต่ว่าเราทำผ่าตัดตกแต่งแคมเล็ก เราไม่ได้ไปยุ่งกับในส่วนที่เป็นคลิตอริสหรือว่าส่วน G-spot เลย เพราะฉะนั้นให้คุณผู้หญิงมั่นใจได้เลยว่า หลังผ่าตัดความรู้สึกทางเพศจะไม่เปลี่ยนไปอย่างแน่นอน
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ได้สาระความรู้ดีๆมากเลยนะคะกับคุณหมอเชื่อว่า สาวๆหลายๆท่านนะคะก็น่าจะได้รับความรู้แล้วก็ประโยชน์อย่างมากมายค่ะสำหรับสาวๆท่านไหนนะคะที่มีข้อสงสัยหรือข้อซักถามนะคะสามารถที่จะคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะหรือว่าอยากจะเข้ามาพบคุณหมอวิทัศนาเขตกลางด้วยตัวเองที่โรงพยาบาลแพทย์รังสิตของเราก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันปรางค์ทิพย์อำนวยและคุณหมอวิทัศนาเขตกลางขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ